สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้กะอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับเมื่อนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำชีครับ บ้านท่าสนามชัย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับมากับทีมงานหลายหลายท่านครับกำลังเตรียมโตกันครับ ลำแรกนะครับท่านณหมวดสมศักดิ์ครับนี่ครับณหมวดสมศักดิ์ครับ หมายนี้เพิ่งมาครับ น้ำสวยไหมครับ
สวยครับ
โอ้โหครับน้ำหมวด
สวยสวยคือกิ๊กธรรมนูญนี่แหละ
กำลังเอา เรือลงครับ
ไว้เลยครับสบาย
ลำนี้ก็อาจารย์จอยครับ อาจารย์จอย
สวัสดีครับ
เบเกอรี่เหมือนเดิมครับมากับน้าแซมครับผมวันนี้ครับมาจากอำนาจเจริญเลยครับนี่ครับเดอะแซมซาวครับแล้วก็ผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผู้ช่วยทอนครับโอเคครับ สถานการณ์น้ำก็ ไหลจนๆเลยนะครับ น้ำสวยครับวันนี้ครับไหลจนๆเลยเดี๋ยวจะให้ชมครับนี่ บรรยากาศริมแม่น้ำชีครับ
ทีมงานมาตรฐาน
ติดตามผลงานครับใน ทริปนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับ อู้คันเล็กคันเล็กโดนแล้วครับคันเล็กครับ คันเล็กครับ มีขยับครับ อยู่ไหมครับ น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ น่าจะอยู่ครับอยู่จริงๆครับโอ้ยมาแล้วครับนี่ครับ ปลากดครับ ใสสวยครับปลากดแม่น้ำชีครับ กับคันนี้ครับคันเล็กๆสั้นๆครับ ท่านผู้ชมครับ
เหยื่อครับเหยื่อ
นี่คันเล็กๆสั้นๆครับ สั้นแค่นี้ครับ1 คืบ2 คืบ3 คืบครับนี่ครับกับปลากดไซส์สวยครับ
มีตัวชัวร์ทุกไม้ครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับเหยื่อครับเหยื่อเทียบปลากดครับ
ตัวชัวร์ทุกไม้
นี่สุดยอดเลยครับคันเล็กๆสั้นๆครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับสวยงามสวยงาม เนี่ย <laughs> ได้ตัวเมื่อกี้ลงเหยื่อครับ มีอาการครับมีตอดครับมีตอด มีตอดครับ ดูสิว่าปลาอะไร
โอ้ยวันนั้น
ไหนครับปลาอะไรครับโอ้สังกวาดครับน้าเสียมจัดสังกวาดครับ สุดยอดครับ น้ำก็ไหลแห้งครับพอสมควรครับ นะครับน้ำ เรื่องน้ำครับไหลแห้งครับ โอ้มาแห้งเลยน้ำ ค่ำๆน่าจะกินดีครับ เพิ่งมาประเดิมไม้เลยครับ ปลาบอจัน
บัว
มันของวะ
มันของ
ลงทางขางมั้ง กับคันสั้นโอ้สะดวกเลยครับคันสั้น โอ้ปลาครับอุ้ยหลุดครับ อุ้ย อุ้ยหลุดครับหลุด เป็นไงบ้างครับนั่นนะ ฮะ บรรยากาศดีครับ มีไส้หาดพร้อมว่า สุดยอด คันนี้โดนแล้วครับโอ้ยคันเล็ก คันเล็กแต่เซ็กจัดครับในหนึ่งตัว ครับ คันเล็กแต่เซ็กจัด จัดเลยครับเพิ่งลงเมื่อกี้นะครับ เอาจะลงมองหันเด้อครับพี่น้อง คันหน่อยแต่ว่าเซ็กจัดเด้อนี่ เอา คันใหญ่ลงเบื้องมา โอ้ย บุริวัตที่เราหัน เอาอีกบ่ เหยื่อเบิดบ่ ครับมันตอดดึงจึ๊ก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 เลยครับ เอาไหมครับเดี๋ยวลงเหยื่อเห็นไหม อู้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  อู้มาครับพี่น้องมาแล้วปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่ครับ พี่น้องครับปลากดใหญ่ครับ
อะไรซิกจัด
นี่ครับขั้นหน่อยแล้วมาเซ็กจัดครับโอ้โห สุดยอดอีดีพี่น้องครับพี่น้องครับนี่ครับปลากดใหญ่ครับ ขั้นน้อยๆครับ ครับที่ได้อีกว่าครับ ไม่นี่ครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับสวยงามเลยโอ้ ตัวงามอยู่ปลากด นี่ครับพี่น้อง
ตัวนี้ปล่อยครับ
<laughs> ใส่ถังไว้ก่อนครับ ลงมาไกล เบิ้งครับที่มีอีกวะ โอ้นาเทียมโดนปลาด้วยโดนปลาด้วยครับนี่ครับ ไม้เดิมนะครับนี่โอเคครับ สุดยอดครับ โดนครับท่านผู้ชมครับ ไม่ขึ้นเลยครับ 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 ติดหรือเปล่าครับโอ้แต่ดิ้นอยู่นะครับ
ครับมาแล้วครับ เว้ย
โอ้ตัวใหญ่ครับ ของผมไม่ขึ้นเลยครับน้าเทียม หลุดหรือเปล่า โอ้ ปลาอะไรครับ
ไหลสดเลย
โอ้ยน้าเทียมได้ตัวสวยเลยครับเข้าตัวครับท่านผู้ชมครับขาดตัวเมื่อกี้ครับ โอ้ย
ได้ไทยไว้
ตายไปอยู่ครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ตัวเล็กครับ โอเคครับมา ตัวเล็กครับพอได้ครับมาแล้วครับนาเทียมจัดอีกตัวครับโอ้โห
โอ้มีใสครับมีไซ
ไซส์สวยครับไซส์สวยครับปลากดแม่น้ำชีครับ จานแซมจัดอีกแล้วครับปลากระแยงนี่ครับเก็บไปเรื่อยๆครับยังไม่มืดครับยังไม่ค่ำครับ เรื่อยๆครับพี่น้องครับ นาเทียมจัดอีกแล้วครับ มาแล้วครับปลากดครับปลากดไซส์สวยครับนี่ครับนี่ครับ
สวยสวย
ใกล้จะค่ำแล้วครับมาอีกแล้ว สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ ล่วง ทายให้เบิ่งนะครับกลางคืนว่า มันกินบ่นะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่เลิกแห้ง บ่รู้ว่าจะกินบ่นะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นครับ อู้อยู่แล้วครับนาเทียมครับนาเทียมจัดแล้วครับ คลองวะ คลองวะ อีกแล้วครับนาเทียมจัดขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ ใสสวยครับโอ้โหครับ ผมก็จัดเหมือนกันครับโอ้โห นี่ครับพี่น้องครับ ใส่งามครับปลากดครับปลากดเหลืองครับปลากดเหลือง ใส่ได้สวยครับพี่น้องครับ นี่ครับปลากดตัวงามครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้องครับ มามามา มามามาพี่น้องครับอุ้ย กดเหลืองครับ ใส่งามครับพี่น้องครับนี่ครับ ใส่สวยๆครับอุ้ย เปียกเว้นเหรอ
ตัวชัวร์ทุกหมาย
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับพี่น้องครับ นั่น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 อาจารย์เทียมจัดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับนี่ สวยงามบัว
น้ำค่าสองเลยครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอยู่ครับอยู่ครับพี่น้องครับ อยู่ครับนั่นอาจารย์เทียมครับเนี่ยอยู่ครับ โดนครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ จะหมอดไฟมาเลยครับพี่น้อง นี่ จะหมอดไฟครับ มาเลยครับ ใสสวยครับเดี๋ยวครับพี่น้องครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เปิดไฟมันบ่กินนะครับ เปิดไฟมันตื่นครับ กินบ่เปิดไฟมิดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟอีกคือเก่าครับ ปิดไฟมาเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ปิดไฟกินเลยครับ นี่ กินเลยครับปิดไฟกินเลยครับ ปิดไฟมันกินเลยครับพี่น้องครับ เมื่อถ้าปิดไฟครับเมื่อถ้าปิดไฟมันเอาเลยครับ เปิดไฟพอกินนะครับ นี่อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น ปิดไฟคือเก่าแหละพี่น้อง กินข้าวกันครับพักยกครับ กำลัง แต่งหัวเขาครับพี่น้อง ริมหาดทรายเลยครับอยู่หาดทรายเลยนี่ มีอย่างเนี้ยครับเมนูโอ้ย
ปลาบ่จะเป็นต้องกินปลา
หาปลาว่าจำเป็นต้องกินปลาครับ
นี่ กินโครงไก่อ้อยโครงไก่อ้อย
ครับ แต่ขนาดรถสูบสวมเพิ่นยังบ่กินขี้ครับ
ได้ยังงูเนี่ยเมาเราตื่นขึ้นมาได้
นี่ มาครับพี่น้อง
แม่นครับ
กำลังแต่งแนวกินครับ
ก็ได้ดึงน้ำอันขั้น
มีแก้วมีปิ้งหมูปิ้งปลาโครงไก่ครับ
เขาจะติดฟังเนาะ
นี่ครับมันจังได้อรรถรสครับ เอาบรรยากาศครับ โอเคครับพี่น้องครับ
มาแล้วครับ โอ้โหโทฟี่เลยครับ โทฟี่สำหรับค่ำคืนนี้
นี่ครับ ยอดเลยครับ นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากเลยครับ
แขนโป้งแขนโป้ง
นี่ สุดยอดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้าแซมก็จัดอีกแล้วครับ จัดแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ โอ้ action กัน ก็เมื่อเถอะแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เอานี่นี่ น้าแซมเปิดไฟช่วยครับมาแล้วครับ นี่ โอ้โหครับสุดยอดครับสุดยอดเลย มันๆครับพี่น้องครับนี่
ลำชีไม่เหงา
ครับ จัดขึ้นมาครับ
มาแล้วโทฟี่อีกหนึ่งตัวครับวันนี้
มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ถ่ายให้เบิ่งบ่ทันครับ นี่ครับพี่น้อง
ลำชีไม่เหงาจริงๆครับ
สุดยอดแล้วครับ
ตึงๆแล้ว
นี่ครับ นี่ครับ
ยอดมากครับ
พี่น้องครับ ไม่ ดูครับดูตัวปลาครับ
รำชี
สำหรับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับกับ น้าแซมกับน้าหมวดครับ นี่ครับอาจารย์แซมครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับ ไหนครับดูผลงานหน่อย นี่ครับ เต็มถังเต็มถังครับตัวนี้ครึ่งถังนะครับ ไม่ใช่ถังเล็กๆนะครับ นี่ครับ super big ของเรา น้าหมวดในกำโชว์ดูสินี่ super big โอ้ยหันท้องออกมาเลยครับ นี่ โอ้สุดยอดเลยครับน้าหมวด ครับ ติดตามชมคลิปหน้าครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ